ลาลา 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 幸せか。私と一緒にいてた幸せか、人生。楽しい？うん？それで、覚えてる？楽しいこと覚えてる？うん。ลำน้ำ สวัสดีจ้า น้องลำน้ำเหนื่อยมาแล้ว หายาดูดก่อน เดี๋ยวก่อน อันจกหายาดูดก่อน <coughs> เบิ่งข้างหน้าไปก่อนนะ ยายสิ เอื้อยสิดูดยาก่อนเด้อ จะเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ หายาดูดก่อน มันเหงาปากแหมพี่น้อง สามีก็ขับรถไปเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาซื้อของอันร้านอาหารไทย อันเอเชีย อันซูเปอร์สโตร์นะ ใครที่มาโอซาก้านะ อันอยากได้ของไทยไปกิน แซ่บๆ นัวๆ ตามสบายพี่ อุ้ย น้องดีจ้าวางเงินของขายเลยได้หนู บ่มีปัญหา เอื้อยบ่ได้ซื้อเจ้า พี่ไม่ค่อยได้ซื้อของเจ้าเนาะ ต่อช่วงนี้เนาะ พี่เอเชียไม่ได้ทำงาน ช่วงนี้ก็ อันซับกะจางนิดหน่อยนะ ก็มีอยู่ของอันสาลามีนั่นน่ะ แต่ก็ให้อันพี่ๆ น้องๆ ไปนะคะ ให้พี่ๆ น้องๆ ไป ให้สติกกงสติกเกอร์ไป ให้แห้งนะ ไม่ได้ให้สดนะ นะ เออ นะ ก็ไม่เป็นไรนะ นะ น้องลำน้ำจ๋า โอเค ได้ยินชัดกันแล้วเนาะ ได้ยินชัดแล้วกดอันถูกใจมานะคะ หัวใจถูกใจมา โอ้ จ่มอย่างนัว โอ้ พวกที่เห่าหอนอ่ะ พี่เชียร์ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ไอ้บรรดาหลายๆ ทั้งหลายแหละ ที่อยู่ในกลุ่มอันพร้อมบวกอะนะ พร้อมตายอะนะ ขายของก๊อปบ้างเอ่ย ขายของผิดกฎหมายบ้างเอ่ย หนีภาษีเลี่ยงภาษีเอ่ย นะ อะไรหลายๆ อย่างน่ะ พี่เชียร์อยากจะบอกนะ พี่เชียร์อยู่ญี่ปุ่น พี่เชียร์ไม่เคยหนีกฎหมายนะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่เชียร์อยู่ไม่ได้ถึง 30 ปี ภาษีจ่ายก็คือต้องจ่ายนะคะ นะ คุณสุภาวีนะคะ สวัสดีจ้า แต่ถ้าคุณจะมาขายของแบบว่า เขาเรียกว่าคล้ายๆแบบว่าขโมยแบบภูมิปัญญาของคนอื่นเขา ลักลอบเอามาจาก เขาเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ของก๊อปนะ ยี่ห้อเดียวกันของก๊อปไม่ได้นะคะ นะ คุณสมชาญ สวัสดีจ้า มึงเจอกูแน่ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่ด่ากูเอาไว้ ที่ว่ากูไว้ กูไม่เถียง กูไม่ตอบโต้หรอก แต่พี่เอเชียเล่นทางกฎหมายค่ะ นะคะ กฎหมายจ้า พี่ชาติชาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ชาติชาย คิดถึงเสมอเด้อ พี่ชาติชายขา นะคะ คิดถึงเสมอ คิดถึงวันเก่าๆนะ พี่ชาติชายจ๋า นะคะ เราก็ยังเป็นมิตรภาพ เป็นเพื่อนที่ดีๆต่อกันเนาะ พี่ชาติชายจ๋า เอเชียไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ นะ ผิดกฎก็คือว่า นอกใจจาก พต. แค่นั้นเอง <laughs> นอกใจจาก พต. แค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นไม่มีนะคะ อะไรที่ผิดกฎระเบียบวินัยนะ เอเชียไม่ค่อยทำนะคะ ไม่ค่อยชอบ พี่เอเชียจะบอกไว้เลยนะคะ ใครทำอะไรที่เลี่ยงภาษี ที่เลี่ยงกฎหมาย ขายของก๊อป ขายของที่หนีกฎหมายนะคะ ต้องบอกว่าหมดใจ หมดใจจริงๆ น้องปลา น้องปลา น้องปลาจ้า เอเชียหมดใจปรือ หมดใจแล หมดใจต่ำปรือ หมดใจจังฮู้เลย หมดใจแต๊ๆ แต๊ๆ ปวง น้องปลาต้องระวังนะ น้องปลาต้องระวังนะจ๊ะ นะ เลือกคนก็ต้องเลือกให้ถูกนะลูก น้องปลาเนี่ยรุ่นลูกพี่เอเชียละ ถ้าเชียมีลูกแต่อายุ 14 15 น้องปลารุ่นลูกแล้วจ้ะ อีมาจากลิขสิทธิ์จริงๆนะคะ เขาเรียกว่าลักลอบภูมิปัญญานะจ๊ะ <laughs> เอเชียจัดให้ค่ะ เอเชียจัดให้ทุกรายค่ะ ไม่รู้ว่ารายไหนมั่งนะ ที่เสียสรรพากร สรรพากรไปถึงบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะมีอยู่นะ สรรพากรไปถึงบ้านน่ะ เอเชียน่ะ เงียบได้ก็จริงนะ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นประเด็นนะ เป็นเรื่องราวของการเล่าสู่กันฟังในโอนวนิยายนะคะ บิ๊กนวนิยายในแห่งดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระศุกร์ก็ได้ เออ ตามนั้นแหละ อย่ามายิ่งใหญ่ด่ากู อย่ามายิ่งใหญ่มาไอ้นู่นไอ้นี่พูดจาไม่ดีกับกู กูจัดให้หมด นะคะ ถ้าจะทำมาหากินทำมาอย่างสุจริตใจเหมือนแอดประดิษฐ์ แอดมินสุดหล่อของพี่เอเชียเนี่ย ขายส้มหมู ส้มเนื้อ ส้มไส้อั่วนะ แล้วก็แหนมซี่โครงหมูอย่างเงี้ยนะ ไส้อั่วมีทั้งเผ็ดไม่เผ็ด มีทั้งส้มหมูส้มเนื้อ แหนมซี่โครงหมู มีทั้งน้ำพริกปูอย่างเงี้ย มันสุจริตโว้ย เอ้ย ของแบรนด์เนมของไอ้มาจากตรงไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะคุณทวีศักดิ์คะ ขายตรงนู้นตรงนี้เอามาขายอะนะ ไม่ได้ว่าช่องไหนช่องไหนแหละ ไม่ได้ว่าใครนะ ไม่ได้ว่าใครเป็นเจาะจงนะจ๊ะ จะบอกไว้ให้ เพราะว่าพูดเหตุการณ์ของดาวพระเสาร์หรือดาวพระศุกร์ เอเชียจัดให้หมดค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเขามีการแจ้งออนไลน์ค่ะ ยิ่งมีช่องนะคะ ยิ่งง่ายค่ะ ยิ่งมีช่องยิ่งง่ายค่ะ ยิ่งมีช่องเปิดขายโดยแบบว่าขายของโดยที่ว่าคุณไม่เสียภาษีนะคะ นะ แล้วก็เอาของมาขายนะ แบรนด์นงแบรนด์เนม เหมือนแบรนด์จริงไม่แบรนด์จริง แบรนด์จริงมันอยู่ต้นฉบับโน้น ของคืนติ ของคืนแล้วเว้ยเนาะ แบรนด์เนมมันอยู่กับต้นฉบับโน่น ใครที่แบบว่ามั่วนิ่มนะ เอาของแบรนด์มาขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า accessory หรืออะไรก็แล้วแต่นะ มึงเจอกู <laughs> กูไม่ต่อกรกับใคร แต่กูเล่นกับระบบนะจ๊ะ กูบอกไว้เลย นี่ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วที่กูไม่เคยพูด ใครก็แล้วแต่นะ ต่อบันหมกเม็ด เลี่ยงภาษี ไม่ยอมเสียภาษี มีเงินเข้าจนแบบว่า โอ้โห วุ่นวายก่ายกอง จนแยกแยะไม่ถูกว่าเงินอะไรต่อมิเงินอะไรเข้าไปในบัญชีของตัวเองนะ เดี๋ยวมึงเจอกู กูมีความรู้น้อย กูมีความรู้น้อย แต่กูก็เก่งในการเล่นโซเชียล กูเก่งในการที่แบบว่า กูเล่นโดยที่แบบว่ากูไม่แฝงตัว ต่อจะให้ใครเก่งกว่ากูก็ช่างแม่งเหอะ ระวังไว้ดี อีพวกที่ขายของที่แบบว่า แบรนด์เนมก๊อปอะ ก๊อปอะ ก๊อป เจอกู แมตช์ที่ 1 เจอไปแล้ว เดี๋ยวแมตช์ที่ 2 เจอกูอีก นะ จะบอกไว้ให้ ใช่ค่ะ คุณมนปราใครทำอะไรมันได้อย่างนั้น อีเอเชียเนี่ยมีช่องขึ้นมาไม่ได้ว่ามาเอาประโยชน์จากช่องตรงนี้ ไม่ได้มาหาผลประโยชน์จากอะไรทั้งสิ้นนะคะ จากที่เป็นสายฟาด ได้สติ๊กเกอร์มาได้เงินมานะคะ ไปมอบให้กับไอ้เหี้ยอีเหี้ยตัวไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ได้ความอัปยศอดสู เพราะฉะนั้นเหี้ยตัวนั้นนะคะ เอเชียไม่เคยใส่ในหัวสมอง แต่อีพวกที่เหลือที่อยู่ แล้วก็อึมพนำนะคะ เพื่อที่จะมีช่องขึ้นมา สร้างช่องขึ้นมาเพื่อที่จะมาแหกตา FC แล้วก็ขายของโดยเฉพาะของที่ติดแบรนด์มาด้วย มึงเจอกูแน่ กูบอกว่าในตรงนี้ว่ากูไม่กลัว กูไม่กลัวค่ะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เอาผิดอะไรกับกูไม่ได้ หน่วยงานราชการเขาไม่เปิดเผยผู้ที่ไปร้องเรียนอยู่แล้วนะ แล้วเอเชียก็ไม่ได้บอกว่ากูไปร้องเรียน กูให้ใครไปร้องเรียนก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นชื่อเอเชีย เพราะฉะนั้นระวังไว้ให้ดี อีพวกที่ขายของก๊อปหรือของที่แอบอ้างว่าแบรนด์เนม มึงเจอกูแน่ แต่ไม่ได้เจอเอเชียนะ เจอใครก็ไม่รู้เจอกูแน่ กูใครล่ะ ไม่ใช่กูเอเชียนะ กูอาจจะเป็นใครก็ได้ ระวังมึงจะเจอภาษีย้อนหลังจากสรรพากร จากที่มึงขายของได้ และขายเท่ากูไม่รู้ เวลามึงเสียภาษีหรือมึงเสียภาษีย้อนหลัง แล้วมึงจะนึกถึงคำกู ถ้ามึงไม่ด่ากู ถ้ามึงไม่มีปฏิปักษ์มึงไม่มีปัญหากับกู กูก็จะปล่อยผ่าน แต่ถ้าคนที่ไม่ปล่อยผ่าน มึงเจอกับกูล้วนๆ ใช่พี่มนปรา เอเชียนั่งขำมาหลายเดือนแล้วเนี่ย มีบางคนเงียบไม่พูดนะ เจอภาษีย้อนหลัง เจอสรรพากรเรียกเก็บย้อนหลัง <laughs> อุ้ยเอเชียนั่งขำมาหลายเดือนแล้ว แต่เอเชียไม่อยากจะพูด ไม่ใช่เอเชียทำนะ เอเชียไม่ได้ทำใครนะ เอเชียใจดีมาก เอเชียไม่รู้เรื่องนะคะ เอเชียไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ ไม่สนใจใคร แล้วใครก็อย่ามาวุ่นวายกับใครด้วยนะคะนะ แต่ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วมานั่งด่าเอเชียก็สุดแล้วแต่นะ ก็วันใดวันหนึ่งเจอกันแน่ค่ะ เจอกันแน่ เจอกันแน่ คนเราอะ เห็นเขาเงียบ เห็นเขาถอยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะกลัว เขาไม่กลัว เขาไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวใคร สู้ในสิ่งที่มันถูกต้อง ผิดว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูกนะคะ สุดแล้วแต่ สุดแล้วแต่เบื้องบนจะพิจารณา เอเชียคิดแค่นี้นะคะ แต่ส่วนใครคิดว่าเอเชียได้ปรามาสหรือได้สบประมาทหรือได้หมิ่นประมาทก็ฟ้องไป จบนะคะ ฟ้องไป ไม่มีปัญหา แต่กูทำอะไรไม่ได้ ซึ่งซึ่งหน้า แต่พวกมึงมีช่องกันอยู่ โดยเฉพาะคนที่มีช่องกันอยู่ มึงอย่าพลาดให้กูได้แก้เคล็ดนะ จะบอกไว้ให้ ใช่ไหมเอดิท โอ้ย พี่เอเชียอยากคุยกับเอดิท แต่พี่เอเชียไม่เคยคุยเรื่องนี้สักทีกับใครนะ วันนี้ขอคุยแล้วกัน เจอไปแล้วหลายดอก <laughs> โอ๊ย <coughs> เออ เจ็บคอ เจอไปแล้วนะ <coughs> เจอไปแล้ว <coughs> เออ คันคอ คันคอ <coughs> ใช่ พี่มนต์ปราถูกต้องนะ <coughs> คันคอ คันคอ เก่งแต่ปาก แต่ด่ากูด่าไป ด่าไปแล้ว ด่าไปทั่วทีปทั่วแดน ว่ากูไปแล้วทั่วทีปทั่วแดนโน่นนี่นั่น
およそ1キロ
แต่สู้กับระบบไม่ได้จ้า ระบบสำคัญกว่าปากอีเอเชีย อีปากอีเอเชียเนี่ยนะ มันสู้ใครไม่ได้หรอก แต่ระบบเนี่ย มึงต้องยินยอม มึงต้องยอมรับ มึงต้องยอมรับความเป็นจริง จริง แอดดิท <laughs> แอดดิทจ๋า เดี๋ยวเราคุยกันหลังบ้าน <laughs> เอเชียไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟังนะ พี่เอเชียไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟังนะ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เจอไปแล้ว จะบอกไว้ให้นะ พี่เอเชียบอกแล้วนะแอดดิท พี่เอเชียไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล พี่เอเชียไม่ตอบโต้ใคร เงียบมาหลายเดือนนะ แต่เรื่องระบบมึงอยู่เฉยกันไม่ได้ คนรอบข้างก็ตายกันหมด ระวังไอ้ตัวที่กำลังจะยื้อๆยะๆ ยื้อๆยะๆ นี่แหละ เดี๋ยวก็จะเจออีกนะ เดี๋ยวก็จะเจออีกนะ เอเชียมาเผยไตนิดนึง มาเผยไตนิดนึง เพราะว่าเห็นไอ้เรื่องมันพูด เอาความจริงเข้าสู้ สู้ ทั้งที่เรารู้ว่าจะผิดหรือถูก แต่เอาความจริงเข้าสู้ มันไม่ผิด กฎระเบียบ เขายืดหยุ่นให้เราได้ แต่ถ้าเรามาสู้กันอย่างเงี้ย เราอาจจะพลั้งปากไปหมิ่นประมาท ไปดูหมิ่นเขาแล้วเราผิด เอเชียไม่เอาค่ะ เอเชียไม่เอา แต่เอเชียใช้ระบบ โดยเฉพาะระบบของกฎกติกาหรือกฎหมายนี่แหละ มึงสู้กูไม่ได้ เพราะมีหลักฐาน มีการจำหน่าย มีการวางสินค้านะคะ คุณพิกุลทองค่ะ มีการขายของ มีการจำหน่าย มีการนู่นนี่นั่น ยังไงสรรพากรเขาก็ต้องไปนะจ๊ะ จะช้าจะเร็วระบบยังไงก็คือระบบ เอเชียบอกไว้เลย